คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้แอดก็ยินดีหลายเด้อค่ะมาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะมื้อนี้ เป็นมื้อดีค่ะ FC หลังจากที่เลขออกไปแล้ว ทางช่องเฮากะ ได้นำเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆทางช่องของน้องภูมิเนี่ยค่ะบัดนี้เลขเขาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เลข3ตัวพร้อมค่ะ ส่วน ที่มาจังใดก็คืออยู่หน้าของเฮาเด้อค่ะ อยู่หน้าของเฮาบ่ว่าจะเป็นศาลปู่ย่าตายายเฮาเด้อค่ะก็เลยได้ทำการอัญเชิญ ปู่อัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาอยู่ศาลพระภูมิของเฮาเด้อค่ะพ่อมูลเพิ่นก็ได้ทำการอัญเชิญ บ่ว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ ภูมิเจ้าที่เจ้าทานเด้อค่ะได้ลงมาอยู่ที่ศาล แล้วก็จะทำการไหว้เพิ่นเด้อค่ะผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ มีพวงมาลัยเด้อค่ะมีพวงมาลัยมีหมากพลูมีขันหมากเบนเด้อค่ะ กะน้ำแดงน้ำอีหยังค่ะ กะทำการไหว้เด้อค่ะบ่ได้ว่าบวงสรวงเด้อค่ะไหว้เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รักสมรักษาเด้อค่ะบ่ว่าจะให้โชคให้ลาภเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮากะมาเบิ่งกันเด้อค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะแล้วก็จะขอเลขธูปนำเพิ่นนำเด้อค่ะ ขอเลขธูปนำเพิ่นนำเด้อค่ะของเจ้าที่เจ้าฐานคุณปู่คุณตาคุณยายเด้อค่ะที่อยู่ตรงนี้เด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮามองมาเห็นเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะพามาทำการไหว้เพิ่นเด้อค่ะ ตอนนี้พ่อมูลเพิ่นก็กำลังทำพิธีอัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ว่าจะเป็น เจ้าที่เจ้าฐานภูมิเจ้าที่เจ้าฐานแล้วก็คุณตาคุณยายเด้อค่ะ เดี๋ยวก็มารับชมกันเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะเพื่อเป็นการไว้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะแอดก็จะได้นำเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากทางช่อง น้องภูมิพาโชคนะคะแล้วก็ตัวเลขของพ่อมูลเพิ่นก็ได้มาแล้วค่ะต่องวดเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นเลขต่องวดนะคะเลขต่องวดเพิ่นได้มาแล้วค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักค่ะเมื่อคืนนี่ กะเดี๋ยวจะตามให้นะคะอีกคลิปนึงค่ะอันนี้คลิปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวก็จะมาชมกันเลยค่ะ
สาเกกาเมจรูเปกิลิสิขาราตเตจันตลิเกวิมานิทีเประเทจะคาเมตรุนาคหาเน เทหาวตุมิเกเตปุมมาจยันตุเทวาสลทาระวิสเมยกะคันทัพนาคา ตีตันตาสันติเกยังมุนิวาจนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมันสาวนกโลยมทันตาธัมมันสาวนกโลยมทันตา ธัมมันสาวนกโลยมทันตา ลูกสาวเทวดา ลูกหลานเลยเสื่อนลงมาเป็นสักขีพยานในลูกศาลลูกหลานจะได้ตั้งศาลพระภูมิ ตั้งศาลที่ศาลทางพ่อแม่ผู้เป็นรักสมรักษาในภูมิสถานมือนี้ วันนี้ขออนุญาตได้อ่านพระคาถา สาธุสาธุนะโม เม
นี่ค่ะกำลังทำพิธีไหว้เด้อค่ะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุปริตวานะเมตังกุมิสาภทันตา
แดดได้จักหน่อยเด้อค่ะ FC
ตังปนันตุ สัพเพกาเมจรุเปสิริสิกขาราชเตจันตาริขีวิมานิทีเปรัติจคาเมตโรนาคหาเน เกหาวตุมิหิเตภุมมาจยันตุเทวสลาทานาวิสุเมยะกะกันทพนาคา ทีทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธาโวเมสุนันตุ ธัมมันสวนกโลยมทันตาธัมมันสวนกโลยมทันตาธัมมันสวนกโลยมทันตา สาธุเมนีลูกหลานมา ไหว้ ปู่ไหว้ย่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ถวายศาลพระภูมิไหว้แม่เจ้าธรณีภูผาเทวดาจงลงมาปกปักรักษาให้อยู่ดีมีแรง มื้อนี้อยู่ทำพิธีไหว้ สาธุสาธุนะโมเมพระภุมมาเทวานังภูปฏิปปทานังสักการวันนัง อุปัสยตนาสัมปันนังโสตนานังสาลีนังสัพพะ
ยากนบ
รานัง อุปตังวาลังอุปันสันจตุ ปริสตุ ปาริสตุ
นกมันสิแม่นนก
สันตุสัพพทาตายาสุขายาสันติเทวามหิคา
นกมันสินกคือตาแหน่
มหิติกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุอโลคเยนะสุขีนาจาสาธุอินัง วัตเยธานัง
สาธุสาธุสาธุนะ
อาสาวกยวหังนิพพานังโหตุเมอนาคติกาเลสาธุลูกหลานถวาย เครื่องสังเวย เจ้าที่เจ้าทาง
บริสุทธิ์น้ำบ่สู
อยู่แล้วจุดบัน
จุดทุกคน
จุดบันจุดทุกคนบันจุดเจ้าดอกจุดสามดอก
นี่ค่ะในทำพิธีไหว้เด้อค่ะไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณตาคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วเด้อค่ะ คุณปู่คุณย่าค่ะ ก็ได้ไหว้ผลไม้เก้าอย่างเด้อค่ะ แล้วก็น้ำแดงน้ำเปล่าผลไม้
เทียนบ่มี
ครับน้องพุ่มก็มี
ธูปเทียนแล้วก็
เบิ่งน้องพุ่มกราบน้ำ
พวงมาลัยหมาก ค่ำเด้อค่ะหมาก ยาสูบค่ะค่ำหมากยาสูบค่ะ
น้องพุ่มกราบลงกัน
แล้วก็จะทำพิธีจุดธูปค่ะจุดธูปที่
น้องพุ่มจุดธูปกันน้องพุ่มจุดธูปกัน
ขอปู่เด้อค่ะ
น้องพุ่มจุดธูปกัน
แล้วมีเรื่องน่าทึ่งอีกแล้วค่ะ เรื่องน่าทึ่งเดี๋ยวจะเว้าสู่ฟังท้ายคลิปเด้อค่ะ
ทูบนั่นบ่
นี่แม่มาธูปจุดธูปเลขพร้อมนี่ค่ะถ่ายเบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะ
ทูบเลข
นี่ค่ะ ศาลอาจจะเฮ็ดขึ้นมาเองนะคะเดี๋ยว ถูกหวยงวดนี้อาจจะทำเป็นศาลอันนี้เลยนะคะ
อลังการเลย
อลังการงานสร้างเลยค่ะ
นี่บ่
ตอนนี้ก็เฮ็ดไปตามมีตามเกิดเนาะค่ะ
มากับไฟ
เฮ็ดคือภาษา
นี่ดี
ตู้หมานมาเห็น
เจ้ามาใหม่
จุด
บ่ได้
บ่นี่
จั่งซี้บ่
หอนจก
มุ่งกระเบียงแล้วกัน
จุดจั่งซี้บ่
แม่นจุดเรามาเสียบไอ้นี่
เห็นบ่ ตู้หมานมีแต่หอนจกเนี่ยว่าซั่น
น้องตัวสู้หมอนตัวมันตายอยู่มันนั่น
เอาอีหลี แล้วอันเห็นบ่ได้เด้หัวตู้โขมึง
ยังละ ชมแอปเปิ้ล
เพิ่นสันก่อนลูก้
โอ ชมเปิ้ล
เพิ่นสันก่อนลูก
ชมเปิ้ล
ให้ปู่เฮาสันก่อน
ชมเปิ้ลชมเปิ้ล
ปู่ดำ
ลายกินอยู่บ่
มันลงมานี่ก็ดี
หือ
ค่อยกิน
ตัวอีปัดก็ดี
ชมเปิ้ลหั่น
จุด
คือบ่
ใหม่ไป
ไหนว่าตัว
หันมาทางนี้
คือเซฟทางนั้น
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะพามาลุ้น 3ตัวเลยเด้อค่ะ
ออกมาเป็นตัวเลขงาม
โอ้ยหมักลาวพี่มาพี่ ตาปอกให้มั้ย
เดี๋ยวงวดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ น้ำไห้น้ำหน้าเนี่ยค่ะเจ้าที่เจ้าทาง คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเด้อค่ะ
มาพี่บันมาแดดมา
ก็จะมาโดนบันดาลให้ ถือหวยรวยเบอร์อยู่ค่ะ
อีปัด
มีแต่โศกมีแต่ลาภเด้อค่ะ
พุ่ม
พุ่มโศกอีปัดเด้อค่ะ
นี่ล่ะพุ่มสูงอีปัดจักบ่
นี่ล่ะผู้มุ่นได้เลข งวดสิมาเพิ่นให้ตรงๆ
ค่ะได้เลขทั้งบนทั้งล่างค่ะ FC ได้ทั้งบนทั้งล่างเลข3หางโอ้ยอีหยังสิเข้าคักเข้าแน่ปานนี้
ใส่กระไฟเจ้าตัวมา
ถือว่าแน่นอนมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะพามาลุ้นเอาแล้วเอากาไฟมาก่อน ไฟแช็กมาก่อนเดี๋ยวสิจุดอันนี้ไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะพามาลุ้นเลขธูปที่จุดได้ค่ะ
ไปลูกไปไป ไปไป ไป นี่ละบัดนหาข้าวหาน้ำก็หามาพี่บัดน <laughs> มาเร็วเร็ว
ตัวแรกออกมาแล้วเด้อค่ะ ในส่วนของเลขธูปที่ขอ เจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ นี่ค่ะน่าจะเป็นเลข2เด้อค่ะ FC น่าจะเป็นเลข2ค่ะ นี่ค่ะเราอาจจะบ่ ได้เฮ็ดพิธีใหญ่แต่ว่ากะ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ค่ะ ตัวแรกออกมาแล้วเด้อค่ะ น่าจะเป็นเลข2ค่ะ ตัวแรกออกไปแล้วเด้อค่ะแล้วเด้อค่ะ ได้2เด้อค่ะ ตัวที่2กำลังจะมาเด้อค่ะ เลขอีหยังน้อคือจังเลข0แท้ค่ะ0สิบ่หนีจักเที่ยบ่ปู่ย่าเอ้ยคุณตาคุณยายเจ้าที่เจ้าทาง เฮ้ยเลขหยังน้อก็มาลุ้นพร้อมกันเด้อค่ะ FC เลข9บ่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาพามาลุ้นตัวที่2เด้อค่ะ ลุ้นตัวที่2ไปพร้อมๆกันค่ะ9บ่เหรอ ตัวที่3น่าจะเป็นเลข3เด้อค่ะ392บ่293จังซี่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเลขเด้อค่ะ3ตัวที่เฮาได้ขอเจ้าที่เจ้าสถาน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ปกปักรักษาเด้อค่ะ เฮาได้ทำการ ไหว้เพิ่นคอยเพิ่นดลบันดาล ให้เลข เขาเด้อค่ะ นี่ค่ะเป็นเลข3ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนลุกมากๆเลยค่ะ FC น้ำเป็นฟดเป็นฟดอยู่ค่ะบ่แม่นเพิ่นมาดูดน้ำบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ทางนี้บ่เป็นเด้ค่ะ นี่เอาให้เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเลยค่ะ แต่ทางนี้สองทางนี่ เดือดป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 ด ค่ะในส่วนที่เฮา ได้ทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ปกปักรักษาเด้อค่ะ แล้วก็ได้จุดธูปขอเลขเพิ่นนำเพิ่นเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขแอดจะมาสรุปให้เด้อค่ะ ในส่วนของเลขธูปเด้อค่ะ แล้วก็จะตามต่อข้อมูลให้มื้อนี้เลยเด้อค่ะ ตามต่องวดวันที่16นี้เด้อค่ะ16พฤศจิกายนเด้อค่ะ2565เด้อค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะงวดเมื่อกี้เลข3หางแน่นอนมากๆเลยค่ะ แล้วเลขงวดนี้ก็เลยทำการไหว้ นาคนลูกทุกอย่างเลยค่ะ FC มีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นเดี๋ยวแอดก็จะเว้าสู่ฟังในคลิปของพ่อมูลเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ วันที่16พฤศจิกายน2565เด้อค่ะ เลขเจ้าที่ก็คือเจ้าที่อยู่ที่อยู่ปกปักรักษาตรงนี้เลขธูปเด้อค่ะ ซึ่งได้เลข293เด้อค่ะ เลขธูปเด้อค่ะ เดี๋ยวพ่อมูลฝันดีจังใดเดี๋ยวเฮาก็จะมาอัปเดตตัวเลขให้ฟังเด้อค่ะ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้วว่าซั่นเพิ่นได้เลขแล้วว่าซั่นกะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กะขอให้ FC มีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อค่ะ ในวันที่ 16 นี่ค่ะ 16 พฤศจิกายนเด้อค่ะกะฝากกันไว้ค่ะ ในส่วนของตัวเลขก็ได้ 293เด้อค่ะกะบ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้ ฝากกันไว้ค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ